พอสนมฉูรู้ว่าลูกนางเอกหายไปจากวังก็ดีใจจนเนื้อเต้น คิดว่านางเอกคงไม่เป็นที่โปรดปรานของพระเอกอีก ด้านนางเอกก็เดินตามหาลูกทั่ววัง เจ้าเก่าเดินตามจนเมื่อย เดินไปบ่นไปว่าองค์ชายอาจจะไม่ได้อยู่ในวังแล้วก็ได้ นางเอกชะงักแล้วบอกไม่ต้องช่วยนางตามหาแล้วก็ได้ หานเซินได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ ได้ยินเพื่อนทหารคุยกันว่ามีมือสังหารลอบเข้าวัง ทำให้ต้องเข้มงวดในการตรวจตรา จู่ๆหลี่จงก็เข้ามาทดสอบว่ามีทหารคนไหนบาดเจ็บที่หัวไหล่ โดยให้ทำท่ายันพื้น หลี่จงเห็นหานเซินกำยำแข็งแรง จึงใช้ด้ามดาบกดลงไปที่ไหล่ เพื่อดูว่ามีอาการหรือไม่ แต่หานเซินอดทนไม่แสดงอาการบาดเจ็บออกมาจึงรอดตัวไป นางเอกกลุ้มใจจนไม่ยอมกินข้าวกินปลา หานเซินลอบเข้ามาหาเพราะได้ข่าวว่าเทียนหมิงหายไป นางเอกร้องไห้โทษตัวเองว่าประมาทคนในวังเกินไป พอเห็นหานเซินได้รับบาดเจ็บก็เตือนว่าการฆ่าพระเอกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หานเซินก็ยังจะหาวิธีพานางเอกกับลูกออกจากวังให้ได้ นางเอกรู้สึกติดใจที่เจ้าเกามีท่าทางเหมือนจะรู้แต่ต้นว่าลูกของนางหายไป สนมฉูแวะมาหานางเอกแล้วยกเรื่องที่ตัวเองเป็นแม่บุญธรรมขององค์ชายฝูซูมาพูดให้นางเอกคิดถึงลูก นางเอกตอบกลับว่าสนมฉูไม่จำเป็นต้องมีลูกแล้วก็ได้ พอฝูซูโตขึ้นพระเอกก็จะแต่งตั้งเขาเป็นรัชทายาท เมื่อนั้นสนมฉูที่เป็นแม่บุญธรรมก็จะพลอยได้ดิบได้ดีไปด้วย แต่ถ้าสนมฉูมีลูกของตัวเองเมื่อไหร่ก็คงหาทางทำให้ลูกได้เป็นรัชทายาท ถึงเวลานั้นพระเอกคงไม่ทนแล้วลงมือสังหารนางที่เข้ามายุ่งเรื่องราชกิจก็เป็นได้ สนมฉูไม่พอใจสะบัดหน้าจะกลับ นางเอกตามมาสำทับว่าสนมฉูเป็นถึงองค์หญิงแคว้นฉู หากมีองค์ชายสายเลือดฉูให้พระเอกที่เป็นคนขี้ระแวง ตอนนั้นคงจะมีชีวิตอยู่บนเส้นได้ ถึงได้แนะนำว่าอย่ามีลูกจะดีกว่า ไม่ว่าพระเอกจะโปรดปรานสนมคนไหนก็ได้แค่ทรัพย์สินเงินทอง แล้วนางก็ไม่เคยคิดแข่งแย่งและอยากเป็นฮองเฮา ดังนั้นอย่าเสียเวลามาต่อสู้กับนางอีกเลย ที่นางเอกพูดกับสนมฉูเช่นนี้ เพราะสงสัยว่าสนมฉูเป็นคนบงการลักพาตัวเทียนหมิงไป แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดนางได้ จิงเคอร์ยังคงหมดอาลัยตายอยาก จึงขอลาเถียนกวงกับเก๋อหลันไปท่องเที่ยวตามลำพัง แม้เก๋อหลันจะรบเร้าให้อยู่ แต่เขาก็ไม่สน นางเอกอย่างเชิงพระเอกว่าเขาเป็นคนจับตัวเทียนหมิงไปหรือไม่ เพราะเดิมทีเขาก็ไม่ต้องการให้ลูกนางอยู่ในวัง พระเอกไม่ถือสา เพราะคิดว่านางเอกคงคิดถึงลูกมาก แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ใช้วิธีต่ำช้าเช่นนี้ เพื่อครอบครองหญิงที่ตนรักแน่นอน ถึงนางจะไม่เชื่อใจ แต่รับประกันได้ว่าในวังนี้มีเพียงตนที่ปกป้องนางกับลูกได้ หานเซินได้ยินทหารคุยกันว่าที่ตำหนักใต้มีเสียงเด็กร้องตอนกลางคืน จึงเสียงไปรายงานพระเอกและขอให้ไปค้นที่นั่น เจ้าเก่าที่ฟังอยู่รีบกีดกัน หาว่าองครักษ์เล็กๆอย่างหานเซินกล้ามาหลอกพระเอก หานเซินรับประกันว่าหากไปค้นแล้วไม่เจอสิ่งใด จะยอมให้ลงโทษโดยไม่มีข้อแก้ตัว พระเอกมาถึงตำหนักไทเฮาเจ้า ก็พอดีไทเฮากำลังอุ้มเทียนหมิงอยู่ นางเอกรีบเข้าไปเอาลูกคืน ส่วนพระเอกก็โมโห ที่แม่ดันหลงเชื่อนางกำนันว่าเด็กทารกเป็นลูกของนางกำนัน ทั้งที่ในวังมีกฎห้ามเลี้ยงเด็ก และขู่ว่าจะสืบความจริงว่าทารกมาอยู่ในตำหนักนี้ได้ยังไง เจ้าเก่าได้ยินก็น่าถอดสี พระเอกจะตบรางวัลหานเซินแต่เขากลับไม่ต้องการสิ่งใด หลี่จ้งสังเกตเห็นที่แขนเสื้อของหานเซินมีรอยเลือด จึงถามว่าบาดเจ็บได้ยังไง หานเซินโกหกว่าเล่นประลองกับเพื่อนทหารด้วยกัน นางเอกชิงตัดบทว่าได้ลูกคืนมาเพราะหานเซิน จึงถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณ พระเอกออกปากให้รางวัลหนึ่งอย่าง หานเซินจึงขออนุญาตลากลับบ้านเพราะแม่ป่วย หลี่ซือเข้ามาทูลพระเอกว่าตอนนี้ที่จวนหลี่ปู้เหวยมีรถม้าจากขุนนางต่างแคว้นเข้าๆออกๆเพื่อทาบทามให้เขาเป็นเสนาบดี หากปล่อยให้ไปรับใช้รัฐอื่น ผลที่ตามมาคงยากจะคาดเดา จึงยุให้ควบอำนาจของเขาไว้ก่อน พระเอกเลยตัดสินใจไปลั่วหยางเพื่อพบหลี่ปู้เหวย หานเซินแอบมาพบนางเอกเพื่อบอกแผนของตนว่าที่ขอออกนอกวังเพราะจะไปส่งข่าวให้เถียนกวงรู้ล่วงหน้าว่าจะพานางเอกกับลูกหนีโดยจะใช้ช่วงเวลาที่พระเอกไม่อยู่ในวัง จากนั้นหานเซินใช้ให้คนส่งผ้าพันคอของนางเอกกับจดหมายไปที่บ้านเถียนกวงโดยขอให้บอกจิงเคอด้วย พระเอกเดินทางมาถึงลั่วหยางก็เปิดฉากคุยกับหลี่ปู้เหวยเรื่องที่รัฐฉู่กับรัฐเจ้าอยากได้เขาไปเป็นขุนนางหลี่ปู้เหวยนิ่งเงียบไม่ตอบ พระเอกขาโหดขู่หากไปจากรัฐฉินจะฆ่าบริวารของเขาให้หมด หลี่ปู้เหวยจึงรีบสัญญาว่าตนมีความภักดีไม่คิดจะไปรับใช้รัฐอื่น แต่พระเอกไม่เชื่อ 100% เพราะเขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง แสวงหาแต่ผลประโยชน์ ไม่น่าจะยอมพลาดโอกาสทอง หลี่ปู้เหวยจนใจจะอธิบายว่าอยู่จนหง่อมขนาดนี้ได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาหมดแล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องการ คือทำให้พระเอกเป็นราชัน ปกครองใต้หล้าอยู่เหนือทุกรัฐ พูดไม่ทันขาดคำ มีคนตะโกนแสดงความยินดีกับหลี่ปู้เหวยที่ได้เป็นเสนาบดีรัฐฉู่ ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องเลย ยิ่งทำให้พระเอกเข้าใจผิด คิดว่าเขาเสแสร้งแสดงความภักดี จึงออกคำสั่งในประเทศ ไม่อนุญาตให้กลับเสียนอย่างและห้ามเป็นขุนนางที่รัฐอื่นเด็ดขาด หานเซินแอบนำชุดทหารมาให้นางเอกใส่ปลอมตัว ทั้งสองเข้าไปในห้องนอนเทียนหมิง หมายจะพาไปด้วย แต่ทารกน้อยส่งเสียงร้องจนแม่นมตื่น ทหารที่คอยอารักขารีบวิ่งเข้ามาดู ทำให้ทั้งสองไม่สามารถพาทารกน้อยไปด้วยได้ นางเอกก็ไม่อาจตัดใจทิ้งลูกไว้ที่นี่ หานเซินให้สัญญาว่าจะกลับมาพาเทียนหมิงออกไป และไม่คิดว่าพระเอกจะทำอันตรายเทียนหมิง เพราะเขารักนางเอกมาก นางเอกจึงตัดใจตามหานเซินหนีออกจากวัง ที่โรงเตี๊ยมจิงเคอร์ดื่มเหล้าจนเมามาย เขาได้พบกับเก่าเจียหลี่และได้ประลองฝีมือกัน จิงเคอร์ก็ยังแพ้เหมือนเดิม จิงเคอร์ยอมรับว่าแม้เขาจะฝึกวิชากระบี่กงซุน แต่เป็นเขาเองที่ไม่ได้เรื่อง ไม่เกี่ยวกับวิชา เกาเจียหลี่ทดสอบอีกครั้ง จึงพบว่าจิตใจของจิงเคอร์ยังมีเรื่องห่วงกังวล หากยังเป็นเช่นนี้ก็คงจะสำเร็จในวิชากระบี่ได้ยาก จึงแนะนำให้ปล่อยวางเรื่องต่างๆเสีย พอเจ้าเก่ารู้ว่านางเอกหายตัวไป ก็มาสอบสวนนางกำนันในตำหนัก และคิดว่าชิงเอ๋อที่รับใช้ใกล้ชิดนางเอกมีส่วนรู้เห็น จึงจับตัวไปสอบสวน สนมฉู่ดีใจที่หมดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง จึงกล่าวว่าขอให้ไปแล้วไปรับไม่กลับมา หากกลับมาจะใช้ข้อนี้เล่นงานให้ยับ นางกำนันรีบฉอเลาะ ถ้าถึงเวลานั้นจะเป็นโอกาสดีที่สนมฉู่จะได้เลื่อนขั้น เกอหลันออกตามหาจิงเคอร์เพราะจดหมายของหานเซิน นางมาถึงโรงเตี๊ยมได้พบกับเกาเจียหลี่ที่รู้จักจึงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ก็พอดีจิงเคอร์เข้ามาจึงบอกว่าหานเซินจะพานางเอกมาพบเขาเร็วๆนี้ นางเอกขอร้องหานเซินไม่ให้เอ่ยเรื่องเทียนหมิงกับจิงเคอร์เพราะกลัวว่าเขาจะยอมรับไม่ได้ ถ้าพบกับเขาเมื่อไหร่นางจะเป็นคนบอกเอง อีกด้านเจ้าเกาโบยชิงเอ๋อเพื่อให้สารภาพว่านางเอกออกจากวังไปได้ยังไง จิงเคอร์กับเกอหลันรีบเดินทางมาพบนางเอกตามสถานที่นัดหมาย เวลาที่ผ่านไป1 ปีทำให้ทั้งจิงเคอร์กับนางเอกรู้สึกกระอักกระอ่วนตอนพบหน้า หานเซินกับเกอหลันจึงเปิดโอกาสให้ทั้งสองคุยกันตามลำพัง ในฐานะคนแอบรัก แม้จะดีใจที่นางเอกกับจิงเคอร์ได้พบกัน แต่ทั้งสองก็ยังรู้สึกเจ็บแปลบอยู่ในใจ นางเอกกับจิงเคอร์ร้องไห้และกอดกันด้วยความคิดถึง จิงเคอร์เล่าว่าเคยเข้าไปช่วยแต่ถูกจับได้ นับจากนี้ไม่ว่าจะถูกตามล่าก็ไม่กลัว ขอแค่มีนางอยู่ข้างกาย จะทุ่มเทชีวิตปกป้องไม่ให้เป็นอันตรายอีกต่อไป หลี่ปู้เหวยนึกถึงสิ่งที่พระเอกพูดก็รู้สึกหดหู่และปลงตก ว่าเงินทองและอำนาจไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะลูกชายที่เลี้ยงมากับมือไม่เห็นคุณค่าของตนเลย คนรับใช้มารายงานหลี่ซือว่าแผนของเขาได้ผล ตอนนี้พระเอกสั่งเนรเทศหลี่ปู้เหวยไม่ให้กลับเสียงอย่างชั่วชีวิต หลี่ซือดีใจที่สามารถกำจัดศัตรูได้สำเร็จ อีกด้านหลี่ปู้เหวยตัดสินใจกินยาพิษฆ่าตัวตาย พระเอกได้ข่าวจากทหาร แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจแต่อย่างใด ได้แต่คิดว่าหลี่ปู้เหวยก็มีวันนี้กับเขาด้วย ทันใดนั้นมีข่าวด่วนจากเจ้าเก่าว่านางเอกหายตัวไป พระเอกรีบบึ่งม้ากลับวัง ขณะเดียวกันนางเอกก็วิ่งเล่นกับจิงเคอร์อย่างมีความสุข ส่วนไทเฮาเจ้าพอรู้ข่าวว่าหลี่ปู้เหวยตาย ก็อาละวาดจะออกจากวังให้ได้ แล้ว EP ที่ 15 ก็จบลง ติดตามเล่ห์รักบัลลังก์เลือด EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ